สวัสดีครับผมสายซิ่ง channel นะครับผมวันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำนะครับก็ฝากกดติดตามผมด้วย สวัสดีครับผมสายซิ่ง channel นะครับผมวันนี้ผมทำคลิปคลิปแรกนะครับ
Nope.
ที่ ทำออกมานะครับก็ไม่มีคนติดตามในสคริปต์ผมนะครับฝาก ติดตามช่อง สายซิ่ง channel ไว้ด้วยนะครับผมก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามากดติดตามให้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ คลิปนี้ผมจะพูด บ่อยๆนะครับว่า ไม่มีอะไรมาก <laughs> นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เข้ามาชม สายซิ่ง channel นะครับหลายคนอาจจะงงว่าผม ทำเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะฮะ ผมจริงๆผมทำบอลนะฮะแต่ว่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เอ่อ
มันยอดมาก
ด้วย ไม่รู้จะทำอะไรก็รวมๆคลิปออกมาให้ดูกันนะครับคลิปไหนโดนก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ยกเว้นเพลงนะฮะเพลงอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมอาจจะไม่ได้ทำนะฮะเพลง ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ